สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกัน <laughs> ใส่ชุดเก่าเด้อจ้ะแต่ว่าซักแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนั่น พ่อกินกับน้องโทมัสแล้วเนาะจ้ะก็พากันขับรถไปจอมเทียนค่ะ ไปนอนไปฮอดเช้าพอดีจ้ะ ไปต่อแค่อยู่แค่มื้อเดียวไปกินพวกซีฟู้ดค่ะนี่ ปลาหมึกกุ้งหอย ตอนนี้ 5 ทุ่ม 20ค่ะ The time now 11:20 p.m. So I'm gonna have my dinner. All this I brought from my cousin home in Jomtien Beach. อือฮึ อันนี้กับข้าวเก่าของจูนเนาะค่ะเนาะ ต้มจับฉ่าย ส่วนนี้ซื้อเป็นข้าวถุงค่ะ เป็น ผัดหน่อไม้จูนอยากกินหน่อไม้นี่ค่ะ มาที่เนี่ย หมกปลาซิวค่ะ หมกปลาซิวแก้ว ข้าวเหนียวมันมีนิดเหลือนิดเดียวแล้วก็ส้ม I'm going to have seafood. มาค่ะ มากิน Come enjoy ค่ะ เมื่อวานไป หาโทมัสอยู่ร้าน ก็เลยพากัน ขับรถไปจอมเทียนจ้ะ ไปกินซีฟู้ดนี่ล่ะ บ่ได้อยู่หลายมื้อ น้องลุงพี่จูนบ่ได้ ส่งมาเสียหาเพราะบ่ได้อยู่โดน อยู่มื้อเดียว มันเหลือก็เลยเอามาค่ะ ญาติจูน บอกให้ขนมาหมดรถเพราะซื้อมาหมกหนึ่งเนาะค่ะ มันเหลือ ส้มหมูของป้า อยู่ตลาดแม่ละออ <laughs> ไปฮอดมื้อเช้านอนเนาะค่ะ ก็เลยซัก ซักแล้วก็เอาใส่ชุดของญาติจูน เพราะผ้าแบบนี้มันแห้งง่ายจ้ะ <laughs> มาถึงกรุงเทพประมาณ 3 ทุ่มน้อยๆค่ะ มาค่ะมากินซีฟู้ดกัน เพราะว่าตอนจูนกินอยู่จอมเทียนจูนกินได้หน่อยค่ะ จับฉ่าย จับฉ่ายอร่อยค่ะ ข้าวน้ำข้าวเนื้อครับ จับฉ่าย เหลือกระปุกนี่กระปุกเดียวค่ะ จับฉ่าย มาค่ะมากินบัดที่นี่ มาแบบล้นๆ คิวโคก็บ่ได้เขียน ส้มป้าเจ้านี่ปกติคันจูนไปจูนสิมักเอามานะจ๊ะเนาะ แต่ครั้งนี้จูนบ่เอามาค่ะ เพราะว่าส้มที่จูนเอามาจากกาฬสินธุ์ยังเหลือ เมื่อวานไปร้านน้องโทมัสก็ไปยำใส่หนังหมูให้เขากินค่ะ ปูสดๆจ้ะ กุ้งตัวบักใหญ่ โลละ350โลหนึ่งพอดี โทมัสอยากกินจ้ะ จูก็เลยจัด หลายคักเลย เงิน1,500กินได้ อื้อหือ จูนซื้อไปประมาณ1,500อีปูเป็นๆแม่จ้ะ ปูเป็นเอามานึ่ง เมื่อวานอยู่ซอยมหาดไทยตำรวจลง <laughs> มีคอนเสิร์ตพงศิษฐ์คัมภีร์ อยู่ร้านสอต่อคือสออสักอย่างเลยจ้ะ <laughs> ยังบอกว่าเจ้าของร้าน ของร้านเป็นคนอิหร่าน จูนมัก นี่ค่ะ This one is stir fry bamboo shoot with chicken จูนมักกินอยู่จ้ะ กะเพราอีหยังกะสร้างคันเอาใส่หน่อไม้จูนสิมัก เวลาจูนสั่งจูนสิสั่งใส่หน่อไม้ค่ะ มันแซ่บ มื้อหน้าสิแกงกินอยู่จ้ะ อ่ำคำใหญ่ๆเลย เข้ากันค่ะ หลายมื้อบ่ดำ ผักบุ้งงามเนาะจ้ะ ผักบุ้งนา ผักบุ้งบ้าน งามครับ ขอโทษด้วยจ้ะ หน้าจูนพยักพเยิก มันติดฟันค่ะ ขอกินข้าวก่อน สิห่อผัก ผัดไก่ ผัดไก่ แฟนญาติจูนบอกว่า จูน you crazy <laughs> บ่อยากมาจูนก็ไปจั่งซี้แหมจ้ะ เพราะว่าจูนจั่งซี้ล่ะค่ะ จูนบอกโทมัสเลย โทมัสขับรถให้ จูนก็เติมน้ำมันให้ทุกอย่างค่ะ เคี้ยวให้ละเอียด เหมือนเนื้อหมูมากกว่าเนื้อไก่ เดี๋ยวจูนสิกินใหม่ ตักข้าวกินกับจับฉ่ายใหม่ค่ะ แต่ว่าจูนสิห่อนี่ก่อน น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด น้ำจิ้มซีฟู้ด Seafood dipping sauce ดูขาว <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปซื้อบาโลน่าหมูค่ะ มากินกับผักกะหล่ำชอบ ผักกาด พูดผิด ผักกาดขาว หัวกุ้ง วิธีแกะหัวกุ้ง จุนเคยลงไว้ค่ะ เนี่ย จับตรงหัวของเขาเนี่ย นะ เนี่ย สวยเลยแหละ กุ้งแชบ๊วยค่ะ ไม่ชอบกุ้งที่หัวใหญ่ๆ ไม่เอา กุ้งแชบ๊วยอร่อย มาต่อค่ะ ลืม ผักชีหอม <laughs> Forgot coriander.
ตัวใหญ่มาก โล 350 ซื้อโลหนึ่งเลย จูนบอกโทมัสว่าอ่ะ จัดให้แล้วกินให้หมดจูนว่าอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่หมดมันเยอะ ห่อกับไอ้นี่ก็อร่อยค่ะ ดูสิตัวเบลเลอร์เบล่าเลย หวาน ห่อกับน้ำจิ้มซัมจังก็อร่อยค่ะ กินไม่หมดหรอกจูนเนี่ย ปูเป็นๆมานึ่งมันหวานค่ะ เนื้อหวานมาก ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยอ่ะ เราไปเลือกเอา หอยแครงโล 200 แต่ลูกใหญ่อยู่ค่ะ กินแต่แนวยากๆ <laughs> แต่แกะปูก็หมดเวลาละจ้ะ <laughs> อย่าดิ้นใส่ตาข่อยเด้อ โอ้ย ขาวจั๊วะ หมวยเจี๊ยะ โอ้ย กรรเชียงปู โทมัสเลือกมีแต่ตัวผู้ค่ะ เลือกเอาแต่ตัวผู้ไม่มีตัวเมียเลย เนื้อแน่นดีค่ะ หมึกกล้วย โอ้ย เล็บจูนบ่มี แกะยาก เล็บจูนไม่มี หวาน ก็สมราคาอยู่ดอกจ้ะ โลละ 200 สมัยเด็กน้อยบ่กล้ากินจ้ะ บักหอยแครง ย้านเลือดมัน <coughs> คนอีสานเอิ้นบักหอย หอยเลือดเนาะค่ะเนาะ บ้านจูนเอิ้นหอยเลือด กินบำรุงเลือด ต้มน้ำร้อนมันจ้ะ แล้วเอามาเทราด เทราดในถังค่ะ บ่เอาลงลวกเด้จ้ะ เอาเทราดเลย มันสิเต็มค่ะ เปรี้ยว หมากนาวจักหน่วยบุนี่ โทมัสเป็นคนตำ จูนเป็นคนชิม นางบอกว่านางจะเป็นคนตำแซ่บๆ โอ้ย เม็ดมะนาว เล็บจูนยังบ่มี โอ้ย เผ็ดแล้วจ้า เผ็ดแล้ว น้ำจิ้มมันเผ็ด เนื้อกุ้งขาวนี่งามๆ เฮ็ดอันนี้เนาะค่ะ สปริงโรลก็แซ่บ มันกินไม่หมดหรอกจูน ทำได้อย่างเดียวคือแกะ แกะเอาแค่เนื้อไว้ มื้อหน้าสิไปย่างหาอัน เบิ่งซ่องอัน ตู้ฟรีซมาค่ะ ฟรีซแช่ ขนาดกระทัดรัดแบบนี้จ้ะ สำหรับแช่แข็งอย่างเดียว เพราะว่าย่าจูนบอก ว่าแฟนไปหาซื้อมา 5,000 กว่าบาท ว่าจะแช่แต่ของแช่แข็งค่ะ น้องจูนซื้อย่างหามึง มาอยู่แมคโคร สิได้ลาแล้วจ้ะ โดนครั้งแล้ว เผ็ด อดบ่ได้ที่สิซีซาซีซาจ้ะ แล้วจะกินข้าวจักถ้วยหนึ่ง ไปก่อนเด้อจ้า มาไวไปไวเค็มไว ไปก่อนจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปละจ้า